โครงการที่เวลาไปทำโพลสำรวจ ความคิดเห็นของประชาชนว่าโครงการภาครัฐ นะโครงการไหนที่ประชาชนนั้นชื่นชอบที่สุดนะครับก็นี่แหละครับโครงการคนละครึ่ง และตอนนี้ก็เดินมาถึงเฟส 5 แล้วครับท่านผู้ชมครับคนละครึ่งเฟส 5 นะครับเริ่มใช้สิทธิ์วันนี้วันแรกนะครับท่านผู้ชมครับและก็จะใช้สิทธิ์ตั้งแต่ 1 กันยายนถึง 31 ตุลาคมท้าความกันสักเล็กน้อยก่อนนะฮะคนละครึ่งเฟส 4 เนี่ยก็มีผู้ใช้สิทธิ์เนี่ย 26 ล้านคนเศษๆนะครับพอมาถึงเฟส 5 เขาก็ให้ไปยืนยันสิทธิ์ละว่างั้นเถอะนะครับตอนนี้นะครับรายเดิมเนี่ยมายืนยันสิทธิ์ไปแล้ว 18 ล้าน3แสนคน เหลืออีกประมาณ 7 ล้านคน <laughs> ที่ยังไม่ได้ยืนยันสิทธิ์ก็รีบยืนยันซะนะจะได้ใช้สิทธิ์ต่อไปนะครับส่วนรายใหม่เขาก็เปิดโอกาสให้ลงทะเบียนนะครับปรากฏว่ามาลงทะเบียนกันแล้วประมาณ 230,000 รายจะแบ่งเป็น 2 ส่วน ส่วนแรกยืนยันสิทธิ์ก็เป็นอันจบใช้สิทธิ์ตั้งแต่วันนี้ ส่วนรายใหม่เนี่ยนะครับท่านผู้ชม 200,000 กว่ารายเนี่ยนะ ต้องไปยืนยันตัวตนก่อนเพราะท่านไม่เคยใช้สิทธิ์ ระบบเป๋าตังเนี่ยอาจจะยังไม่คุ้นหน้านะครับเพราะฉะนั้นต้องยืนยันตัวตน แต่การยืนยันตัวตนนั้นมี 2 วิธี วิธีแรกไปที่ธนาคารกรุงไทยอีกช่องทางก็คือยืนยันตัวตนผ่านตู้ ATM อันนี้สะดวกกว่าแต่ก็ต้องย้ำหน่อยนะครับว่าต้องเป็นตู้ ATM ที่มีขอบสีเทานะท่านผู้ชมครับ คือเป็นรุ่นใหม่อะ ไอ้ตู้แบบเก่าๆนี่ก็ยังไม่ได้ก็ต้องดูก่อนนะต้องเป็นตู้ ATM ที่มีสีเทาเป็นรุ่นใหม่ พอไปถึงตู้ ATM แล้วท่านก็ไปกดเมนูไม่ต้องใช้บัตร ATM เลยนะ ไปกดเลยแล้วก็ไปกดเลือกเมนูยืนยันตัวตนพอกดเมนูนี้แล้วนะมันก็จะมีข้อความขึ้นมานี่แหละให้อ่านต่างๆเราก็กดรับทราบ และรับรองหลังจากนั้นก็จะเป็นขั้นตอนต่อไปก็คือยินยอมให้เปิดเผยข้อมูลพิสูจน์ตัวตน กฎหมายและ PDPA นะครับแล้วก็กดยินยอม พอกดยินยอมแล้วนี่แหละครับท่านผู้ชมก็จะมาถึงขั้นตอนสำคัญและ การยืนยันตัวตนผ่านตู้ ATM นั้นไม่ต้องใช้บัตร ATM ใช้เพียงบัตรประจำตัวประชาชนที่มีชิปเป็นแบบสมาร์ทการ์ดว่างั้นเถอะเป็นรุ่นใหม่ นะครับท่านก็เสียบบัตรประชาชนในช่องยืนยันตัวตน ตู้ ATM ที่เป็นแบบสีเทาอย่างเงี้ยนะท่านผู้ชมครับ มันจะมี2ช่องช่องหนึ่งไว้เสียบบัตร ATM เวลาถอนเงิน อีกช่องหนึ่งไว้เสียบบัตรประชาชนนะ เพราะฉะนั้นอย่าไปเสียบในช่องที่เสียบบัตร ATM ให้เสียบในช่องที่มันเขียนไว้เลยว่าช่องยืนยันตัวตนท่านก็เสียบบัตรประชาชนวิธีการคือหงายบัตรประชาชนไอ้ตรงที่มีชิปหงายขึ้น หงายขึ้นแล้วก็เสียบเข้าไป หลังจากนั้นระบบก็จะให้ท่านนะครับยืนยันรหัสบัตรประจำตัว 13 หลัก รหัสใครรหัสมานะท่านก็กด ระบบก็จะใช้เวลาในการตรวจสอบข้อมูลเพื่อยืนยันตัวตน เราก็รอแต่มันไม่นานนะครับ พอระบบมันตรวจสอบข้อมูลแล้วนะครับมันก็จะบอกว่าเรียบร้อย ยืนยันตัวตนผ่านเรียบร้อยเราก็เอาบัตร ประชาชนออก เป็นอันเรียบร้อย สำหรับคนที่เคยได้รับสิทธิ์เฟส 4 มาแล้วนะครับแล้วก็ครั้งนี้ยืนยันตัวตนเรียบร้อยเริ่มใช้สิทธิ์กันได้ตั้งแต่วันนี้ เขาเตือนนิดหน่อยว่าต้องใช้สิทธิ์ครั้งแรก ภายใน 4 ทุ่ม 59 นาทีของวันที่ 14 กันยายน ไม่เช่นนั้นถูกตัดสิทธิ์ ส่วน 200,000 กว่าคนที่ลงทะเบียนใหม่ แล้วก็ไปยืนยันตัวตนผ่านธนาคารผ่านตู้ ATM ท่านก็จะได้รับ SMS ส่วนใหญ่ก็จะ 3 วันนะครับหลังจากยืนยันตัวตนแล้วเนี่ยพอท่านได้รับ SMS ยืนยันว่าใช้สิทธิ์ได้แล้ว นับเป้งจากวันนั้นเลยไปอีก 14 วันท่านต้องใช้สิทธิ์ครั้งแรก ไม่เช่นนั้นก็ถูกตัดสิทธิ์เหมือนกันคนละครึ่งเฟส 5 เนี่ยนะสิทธิ์แต่ละคน 800 บาทตลอดโครงการ 1 กันยาถึง 31 ตุลาคม รัฐช่วย 50% รัฐครึ่งจ่ายเองครึ่ง นะครับไม่เกิน150 บาทต่อวัน จะ100 บาทจะอะไรก็แล้วแต่ไม่เกิน150 บาทที่รัฐจะช่วยนะและใช้สิทธิ์ 6 นาฬิกาถึง 5 ทุ่ม เพราะระบบมันจะตัด นะแล้วก็คำนวณว่าเหลือสิทธิ์เท่าไหร่ในวันต่อไปพอ 6 โมงเช้าปึ้งระบบมันจะบอกเลยว่าท่านใช้สิทธิ์ไปแล้วเท่าไหร่เหลือสิทธิ์เท่าไหร่